แล้วบันทึกไงวะ ดูแล้วบันทึกยังไง
ขึ้นบันทึกยัง
มันขึ้นแล้วแต่เวลาเก็บอ่ะ อือหือ ขี้เยี่ยวเหนียวเลยมึงเอ้ย อือหือซ้ายขวาได้หมดเลย อือหือ
อ่าเชิญครับคุณดก
เดี๋ยวซอส
ที่มณฑปนี่เขาพร้อมมากเลยนะอุปกรณ์การเสริมกีฬาทุกอย่างขาดอะไรไหม
ไม่ลงอ่ะ ไม่ลงอ่ะ
ไม่ลงอ่ะ จากเรื่องของลูกมา
ถ่ายแล้วนะ
ใช่แล้ว
อ่ารองเท้านะฮะประชาสัมพันธ์นิดนึงฮะอ่าวัดอุดม
เอาซองก่อน
ร้อยห้าสิบบาทนะครับคู่ละร้อยห้าสิบบาทนะครับก็ประชาสัมพันธ์นะติดต่อจัดกบได้เลยครับ
ต่อไปเป็นต่อจากคู่นี้นะครับทีม
อันนี้เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อนะครับ เอ่อ จริง ทิ้ง นี่นะครับ เยาวชนดูไว้นะครับการวอร์มเตะที่ดีนะฮะดูนะเป็นตัวอย่าง นี่นะครับดูไม่เอา